สวัสดีค่ะมาค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้เอาใจสาวอวบค่ะ วันนี้เอาใจสาวอวบเนาะเสื้อที่เห็นอยู่นี่ค่ะ เสื้อโปโลค่ะรอบอกห้าสิบสี่เลยนะคะ อันนี้ลูกค้าเนาะ ป้าอ้วนค่ะไม่อ้วนจากจังหวัดอุบลราชธานีเนาะสั่งมากค่ะนี่สั่งพิเศษเลยได้ค่ะ fix ความยาวมาเลยค่ะ ว่าเอาความยาวแค่สามสิบนะคะ อันนี้คือความยาวสามสิบพอดีเป๊ะเลยนะคะ จากไหล่ลงมานะแล้วรอบอกแม่อ้วนบอกว่าให้เอาแค่ ห้าสิบสี่นะคะ รอบอกห้าสิบสี่เอาสายวัดวัดให้เบิงเลยค่ะ อันนี้ห้าสิบสี่เนาะอันนี้เอาใจสาวอวบนะคะ สามารถ fix เข้ามาได้เลยว่าจะเอารอบอกเท่าไหร่สะโพกเท่าไหร่ อันนี้สะโพกได้ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ดนะคะ จะ slim เข้ารูปค่ะสังเกตนะคะ ด้านข้างจะ slim เข้ารูปค่ะ slim เข้ารูปให้คนอวบคนอ้วน อย่าบอกว่าใส่เสื้อผ้าไม่สวยนะสวยนะคะ เพราะว่าอวบแล้วก็เต็ม อันนี้คือแม่อ้วนสั่งมาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สั่งมาสามสีเลยนะคะ ก็มีสีเทาเทาอันนี้เป็นของอสมนะคะ อสมค่ะ เอาใจสาวอวบมือนี้เนาะ แถมปักแขนด้วยนะคะ ปักแขนอันนี้สั่งพิเศษมาเลย อสมชุมชนสีบุญเรืองค่ะ อันนี้เนาะกับปักไห่คือเกาค่ะเนาะอันนี้ถ้าไม่ใช่งานสั่งทำนี้ไม่มีนะคะ ไม่มีขายเลยค่ะ ตามท้องตลาดไม่มีขายทั้งไซส์คนอ้วนก็ไม่มีนะคะ ที่จะ slim เข้ารูปเนาะส่วนมากเป็นทรงตรง แล้วก็จะตัวใหญ่ใส่แล้วก็จะเทอะทะนะคะ อันนี้ fix ความยาวมาเลย สองสีค่ะสองสีสีเทานะคะอสมแล้วก็สีเขียวหยกค่ะ เขียวหยกนี่สวยมากเลย เป็นอสมเหมือนกันนะคะ ดูความใหญ่นะคะ ความใหญ่เลย อันนี้ก็ fix สะโพกมาเลยหน้าอกมาเลยได้เท่าที่ลูกค้า fix มาเลยนะคะ แล้วก็ปักปลายแขน ปักปลายแขนเหมือนกันค่ะ เป็นอสมชุมชนนะ อันนี้ทางร้านก็จะดูให้สีที่มันตัดกับตัวเสื้อนะคะ ว่าสีไหนที่มันปักแล้วมันขึ้นเนาะ ปักแล้วสีมันเด่นมันชัดนะคะ จะให้เข้า match กับตัวเสื้อเลย ตัวนี้ก็คือไซส์คนอวบค่ะ สั่งตัดสั่งทำหาซื้อได้ที่นี่ที่เดียวนะคะ ตัดตามไซส์สาวอวบเลยใส่แล้วเข้ารูปสวย เพราะส่วนมากสาวอวบเสื้อยืดนี่จะเป็นทรงตรงผู้ชายนะคะ อันนี้เอามาฝากค่ะสำหรับพี่น้องสาวอวบทั้งหลายเนาะสาวอวบอ้วนค่ะ อันนี้สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้านปลายฟีฟ่าค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด ห้า สี่ ค่ะ มีทุกสีให้เลือกสรรอยู่ที่ลูกค้า fix สีมาเลยค่ะ อยากได้สีไหนเนาะทางร้านจัดให้ค่ะ จะให้ดูความใหญ่นะคะ ความใหญ่ค่ะ ความใหญ่อันนี้สีเทาเทาอสมนะคะ เทาดำอันนี้เป็นเทาดำ อันนี้เป็นสีเขียวหยกค่ะ เขียวหยกค่ะ เขียวหยก